ขอต้อนรับสู่การเจาะลึกประเด็นจากข้อมูลที่เราสนใจกันนะคะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของผู้นำค่ะ โดยเฉพาะเรื่องราวความสำเร็จของคุณจรีพรจารุกรสกุล ผู้นำหญิงเก่งแห่ง WHA Group นะคะ ที่พาธุรกิจนิคมอุตสาหกรรมแล้วก็โลจิสติกส์ของไทยเนี่ยไปสู่ความสำเร็จได้อย่างน่าทึ่งเลย เราจะมาดูกันค่ะว่าอะไรคือปัจจัยสำคัญ จากข้อมูลที่เราได้รวบรวมมาทั้งเส้นทางของท่าน แล้วก็กลยุทธ์ที่ทำให้ WHA โดดเด่นค่ะ เริ่มกันตรงจุดที่น่าสนใจมากๆเลยนะคะ คือภูมิหลังของคุณจรีพรนะคะ ท่านเรียนจบด้านสาธารณสุขศาสตร์จากมหิดล แล้วก็ไปต่อโทบริหาร ซึ่งถ้ามองเผินๆเนี่ยเหมือนจะคนละสายกับธุรกิจโลจิสติกเลยนะคะ แต่ว่าท่านก็ร่วมก่อตั้ง WHA ตอนอายุแค่ 26 ปีเองค่ะ ด้วยเงินทุนเริ่มต้นแค่1 ล้านบาทร่วมกับคุณสมยศอนันตประยูรอันนี้ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่กล้าหาญมากเลยนะคะ
ใช่ครับ คือมันแสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ไม่ได้จำกัดตัวเองอยู่ในกรอบเดิมๆเลยนะครับ แล้วก็การมองเห็นโอกาสทางธุรกิจด้วย แม้ว่าจะไม่ได้เรียนมาทางสายธุรกิจนี้โดยตรง แต่ท่านก็ไม่หยุดเรียนรู้นะครับ จนได้รับปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ด้านโลจิสติกส์จากมทสด้วย ซึ่งมันก็ตอกย้ำความมุ่งมั่นของท่านจริง ๆ ครับ จากจุดเริ่มต้นที่ดูเหมือนเล็ก ๆ นะครับ WHA ก็ขยายกิจการจนมีพื้นที่คลังสินค้าตอนนี้มากกว่า 2 ล้านตารางเมตร แล้วก็มีบริษัทในเครืออีกเพียบเลยครับ นี่คือพลังของการปรับตัวแล้วก็การเรียนรู้อย่างต่อเนื่องจริง ๆ ครับ
แล้วอะไรเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้ WHA เติบโตอย่างก้าวกระโดดขนาดนี้ล่ะคะ ข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ยชี้ไปที่การผสมผสานเรื่องของเทคโนโลยีนะคะ อย่างพวกระบบอัตโนมัติ รถยนต์ไฟฟ้า หรือว่าโซลาร์เซลล์เข้ากับแนวคิดเรื่องความยั่งยืนอย่างจริงจังเลย ไม่ใช่แค่ทำตามกระแสนะคะ แต่เหมือนฝังอยู่ในแกนหลักของธุรกิจเลย
ถูกต้องเลยครับ อันนี้คือหัวใจสำคัญเลย คือไม่ใช่แค่การนำเทคโนโลยีมาใช้อย่างเดียวนะครับ แต่เป็นการมองการไกลด้วยว่าความยั่งยืนเนี่ยคืออนาคต แล้วก็เป็นข้อได้เปรียบทางธุรกิจด้วย คุณจรีพรไม่ได้มองแค่กำไรระยะสั้นๆ แต่มองไปถึงผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมต่อสังคมด้วยครับ WHA เนี่ยจริงจังกับเรื่องนี้มาก มีการนำมาตรฐานสากลอย่าง ISO 14001 ที่เป็นเรื่องระบบการจัดการสิ่งแวดล้อม แล้วก็ ISO 9001 ที่เป็นระบบบริหารงานคุณภาพมาใช้ด้วยครับ
อ๋อค่ะ การมีมาตรฐานพวกนี้เข้ามาเนี่ย ในทางปฏิบัติมันหมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายถึงว่าเขามีกระบวนการที่จับต้องได้เป็นรูปธรรมนะครับ ตั้งแต่การออกแบบการดำเนินงานในนิคมหรือคลังสินค้าต่างๆ ไปจนถึงมีการตรวจสอบโดยผู้เชี่ยวชาญจากภายนอกทุกปีเลยนะครับ เพื่อให้มั่นใจว่า มีการจัดการสิ่งแวดล้อมที่ดีจริง ๆ อย่างเช่น การลดของเสีย การใช้พลังงานให้มีประสิทธิภาพสูงสุด อะไรทำนองนี้นะครับ สิ่งเหล่านี้มันก็ไปสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้า แล้วก็นักลงทุน โดยเฉพาะกลุ่มที่เดี๋ยวนี้ให้ความสำคัญกับเรื่อง ESG มากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
น่าสนใจค่ะ แล้วการเชื่อมโยงกับโครงการระดับชาติอย่าง EEC หรือระเบียงเศรษฐกิจภาคตะวันออกล่ะคะ WHA ก็เข้าไปมีบทบาทสำคัญตรงนั้นด้วยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ การที่ WHA เข้าไปพัฒนาพื้นที่นิคมอุตสาหกรรมในเขต EEC ซึ่งเป็นโครงการเรือธงของประเทศเนี่ย ถือว่าเป็นการวางยุทธศาสตร์ที่สอดคล้องกับทิศทางการพัฒนาประเทศมาก ๆ ครับ ทำให้บริษัทเองก็ได้ประโยชน์จากโครงสร้างพื้นฐานต่างๆ และก็การลงทุนที่ภาครัฐส่งเสริม และก็ยังเป็นการช่วยขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศในภาพรวมด้วยครับ เป็นการมองที่เชื่อมโยงกันดีมากระหว่างธุรกิจกับยุทธศาสตร์ชาติ
นอกเหนือจากความสำเร็จด้านธุรกิจแล้วนะคะ ในมุมของความเป็นผู้นำเนี่ย คุณจรีพรก็น่าจะเป็นแรงบันดาลใจให้ใครหลาย ๆ คนเลย โดยเฉพาะผู้หญิง การที่ต้องก้าวข้ามอุปสรรคต่างๆ ในช่วงเริ่มต้น ทั้งเรื่องเงินทุนที่จำกัด แล้วก็การต้องพิสูจน์ตัวเองในแวดวงที่อาจจะถูกมองว่ามีแต่ผู้ชายเป็นใหญ่เนี่ย คงไม่ใช่เรื่องง่าย ๆ เลยนะคะ
แน่นอนครับ แต่สิ่งสำคัญมาก ๆ คือทัศนคติของท่านเองนะครับ ที่มองว่าความสำเร็จเนี่ยมันมาจากการเรียนรู้ การปรับตัว แล้วก็ที่สำคัญเลยคือการสร้างทีมที่แข็งแกร่ง ท่านเคยให้สัมภาษณ์ไว้นะครับว่า การบริหารเนี่ยไม่ใช่แค่การสั่งงานอย่างเดียว แต่คือการต้องเข้าใจ แล้วก็สนับสนุนให้คนในทีมเติบโตไปด้วยกัน นี่คือการสร้างองค์กรที่ยั่งยืนจากข้างในจริง ๆ ครับ
ผลลัพธ์ก็เห็นได้ชัดเจนเลยนะคะ อย่างในปี 2564 เนี่ย นิตยสาร Forbes ก็จัดอันดับให้ท่านเป็นมหาเศรษฐีอันดับที่ 50 ของไทย ด้วยมูลค่าทรัพย์สินตอนนั้นก็กว่า 2.31 หมื่นล้านบาท ตัวเลขนี้ก็สะท้อนความสำเร็จทางธุรกิจได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ
ตัวเลขนั้นก็น่าทึ่งนะครับ แต่ถ้าเรามองให้ลึกไปกว่านั้นอีกนิดนึงเนี่ย ความสำเร็จที่แท้จริงอาจจะวัดได้จากผลกระทบในวงที่กว้างกว่านั้นก็ได้นะครับ ทั้งต่อการยกระดับอุตสาหกรรมโลจิสติกส์แล้วก็นิคมอุตสาหกรรมของไทยโดยรวม การสร้างงาน การสนับสนุนด้านการศึกษา แล้วก็การเป็นต้นแบบของผู้นำที่ไม่ได้เก่งแค่เรื่องธุรกิจ แต่ยังคำนึงถึงความยั่งยืนอย่างเป็นรูปธรรมด้วยครับ
สรุปจากการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้นะคะทำให้เราเห็นภาพผู้นำหญิงที่โดดเด่นมาก ๆ อย่างคุณจรีพรจารุกรสกุล ที่ขับเคลื่อน WHA Group ด้วยวิสัยทัศน์ที่ชัดเจนจริง ๆ ค่ะ การนำเทคโนโลยีแล้วก็ความยั่งยืนมาปรับใช้อย่างชาญฉลาด แล้วก็ภาวะผู้นำที่สร้างแรงบันดาลใจมาก ๆ เป็นบทพิสูจน์ให้เห็นเลยนะคะว่า ความสำเร็จเนี่ยไม่ได้ถูกจำกัดด้วยเพศ หรือว่าภูมิหลังเลย แต่มาจากความมุ่งมั่น การเรียนรู้แล้วก็การบริหารจัดการที่มีประสิทธิภาพค่ะ
ครับ แล้วก็อาจจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นที่น่าสนใจให้เราได้ขบคิดกันต่อนะครับว่า การที่ผู้นำในภาคเอกชนอย่างคุณจรีพรเนี่ยสามารถผสานกลยุทธ์ทางธุรกิจเข้ากับแนวคิดเรื่องความยั่งยืน แล้วก็ยังสอดรับกับยุทธศาสตร์ของชาติอย่างเรื่อง EEC ได้อย่างลงตัวแบบเนี้ยมันจะส่งผลต่อการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน แล้วก็ความยืดหยุ่นหรือ resilience ของอุตสาหกรรมไทยในระยะยาวได้ยังไงบ้าง อันเนี้ยน่าจะเป็นคำถามสำคัญที่เราน่าจะจับตาดูกันต่อไปครับ